ได้ชมคลิปนี้ก็บอกผมหน่อยครับ เอ้าเรียบร้อย1 2 3 4 5 5คันนะทุกคน6 7 7คันนะฝั่งนี้ด้วยอ่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆครับทุกคนก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับก็สวัสดีผู้ติดตามทั้ง344ท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่11นะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 36 นาทีนะครับก็ได้งานลาลามูฟจาก บางปะกงนะครับไป บางคูวัดนะครับปทุมธานีนะครับทุกคน ก็วิ่งทั้งหมด103 กิโลเมตรนะครับ ก็รับของมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปสินค้าให้ดูนะครับ ก็เป็น ที่กั้นรองเท้าหรือว่าที่รองรองเท้านี่แหละทุกคนประมาณนี้นะครับ กว่าจะหาโกดังเจอครับ โกดังอยู่ใน บริษัทที่ว่าผมเคยไปรับเครื่องหอมนะครับแต่ว่าลูกค้า ไม่ได้บอกชื่อบริษัทนะครับก็เลยหาไม่เจอครับปักหมุดไว้ตรงวัดคลองขุดนะครับวัดผีขุดนะครับ โกดังมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันทีนี้ แกบอกว่าโกดังสีชมพูสามแยกเลี้ยวขวา ข้ามคลองแล้วก็เลี้ยวขวาตามทางมาเลยจะมีบริษัทแกบอกแค่นี้ ผมก็หาไม่เจอผมก็เลยโทรสองรอบสามรอบ โทรจนลูกค้ารำคาญนะครับผมหาโกดังไม่เจอแล้ว ก็ปักหมุดไม่ตรงก็จะให้ว่ายังไงนะทุกคนผมก็จะโทรไปรอบสองก็บอกว่า ให้เลี้ยวขวา เจอสามแยกเลี้ยวขวาแล้วเขาก็วางสายไปเลยผมว่าอย่าเพิ่งวางสายผมหาโกดังไม่เจอผมไม่เคยมารับ แต่ก็ยังวางสายเหมือนเดิมนะครับ สุดท้าย ก็ใช้สูตรเดาครับ กว่าจะเจอ หาโกดังอยู่เป็น10 นาทีตรงนั้นนะอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ ผมก็เลยบอกว่า รอบหน้านะให้ลูกค้า ปักหมุดตรงบริษัทเนี้ยไปเลยเพราะว่าโกดังมันอยู่ที่เดียวกันมันจะได้หาเจอง่ายผมบอกเงี้ย เขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนเรียกรถเขาบอกอ้าว ก็ไม่เป็นไรครับรับของมาเรียบร้อยสบายใจแล้ว ก็งานไม่มีเอกสารนะครับแต่ว่าโกดังปลายทางผมเคยเอาไปลงอยู่นะครับแถวบางคูวัด เขตปทุมธานีเป็นโกดังออนไลน์นะครับ เคยไปอยู่รอบนึงนะครับ เอาของเจ้านี้แหละไปลงแต่ว่าเขาน่าจะมาเช่าโกดังใหม่แต่ก่อนเขาอยู่ข้างหลังนู้นตรงบ่อปลาผมจำได้อยู่เพราะว่า เบอร์โทรมันเคยมีประวัติอยู่นะครับ ผมก็นึกว่าเขาอยู่ที่เก่าเขาที่แรกอะ ก็เลยโทรถาม สรุปแล้วคนละที่นะครับแกมาเช่าโกดังใหม่ พอตอนนี้อยู่ถนนสุขุมวิทนะครับทุกคน ข้างหน้าถนนบางนาตราดนะครับก็ข้างหน้าจะเป็นถนนบางนาตราดนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวด่วนเฉลิมมหานครไปเลยนะครับเดี๋ยวไปลงปากเกร็ดทีเดียวนะครับที่คิดว่าก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ตรงไปมุ่งหน้าแปดริ้วนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา เป็นบางนาตราดนะครับเลี้ยวขวาไฟแดงหน้าออกบางนาตราดขาออกมุ่งหน้าเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับ ผมต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะทุกคนต่อ รถการ์ดนะครับ เพื่อที่จะขึ้นบางนาตราดขาเข้านะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันเรื่อยๆเหมือนเดิมครับทุกคน นึกว่าจะไม่มีคลิปลงแล้ววันนี้วันเสาร์ หางานวิ่งอยู่นะครับ พอได้คลิป ไปเดินทางกันครับผม เรื่อยๆ ก็ถึงบางนาตราดกม.29แล้วนะครับทุกคนก็อยู่แถวบางบ่อครับ รวมชัยประชารักษ์นะครับ นี่ผมจะไม่ลงหลุมนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมหาจังหวะออกขวาผมจะโดนหลุมนี้ไปเนี่ย มันจะโดนทุกรอบไม่ได้นะครับ มันเป็นเคสอะไรตรงเนี้ย รอบนี้ไม่ได้กินผมหรอกผมจำได้อยู่ มันจะเป็นคลื่นตรงคอสะพานนะครับเนี่ยลงไปเนี่ยมันก็จะ เป็นอย่างเงี้ยแหละ โค้งลงแล้วก็ขึ้น เนี่ยตรงนี้ทุกคนเนี่ย มันกระแทกนะครับรถผมนี่ลงไปนี่ตั้งเลยแหละ ถ้าใส่ของนี่ สะเทือนทั้งรถอะ ก็แถวบางนาตราแถวบางวัวขาเข้าเขาทำถนนใหม่แล้วนะครับเลนในเลนหลัก ก็รถจะติดอยู่พักหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ประมาณนี้ทุกคน เขากำลังเริ่มทำได้ประมาณ 3-4 วันนะครับ กำลังลอก ผิวถนนด้านหน้าอยู่นะครับแล้วก็จะ ลาดยางมะตอยใหม่นะครับ ตรงนั้นหลุมเยอะจริงครับ ทั้งเลนหลักทั้งคู่ขนานเลยนะครับ แล้วก็รถเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับแถวนั้นนะ เขากำลังทำให้ใหม่อยู่ครับ ก็อาจจะสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณ 6-7 กิโลมั้ง ประมาณนี้แหละทุกคนหรืออาจจะไม่ถึงนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับแถวนั้นน่ะ เลนหลักผมจะวิ่งคู่ขนานซะมากกว่านะครับ คู่ขนานก็หลุมลึกเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องหยอดเอาครับ ก็เลนหลักมันหยอดไม่ค่อยได้นะครับ มันเบาไม่ค่อยได้ครับเดี๋ยวรถหลังชนตูดเรานะครับไม่เหมือนคู่ขนานนะครับ คู่ขนานวิ่งช้าได้ วิ่งซ้ายแล้วก็วิ่งช้าได้นะครับหยอดหลุมได้ เนี่ยมาอย่างเงี้ยมันหยอดไม่ได้ทุกคนเนี่ย จะเบียดก็ไม่ได้เดี๋ยวคันหลังชนตูดแล้ว บ่าย 2แล้วครับตอนนี้ ไม่รู้จะมีงานกลับหรือเปล่านะครับแถวบางคูวัด คันนี้มาแต่ไหนเนาะเนี่ย วันนี้วันเสาร์ทุกคนไม่ใช่วันศุกร์ แป๊บๆวันเสาร์อีกแล้วเมื่อวานวันศุกร์ วันเสาร์ก็จะหางานยากหน่อยครับ ถ้านั่งรอจริงๆมีนะทุกคน ไปนั่งรอจนกว่าจะได้อะมีนะครับงานกลับ แต่จะรอไหวหรือเปล่านะครับ ผมไม่อยากเข้าบ้านดึกไงประเด็นละ ถ้ารอจริงๆมันก็มีกลับมาอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยครับเขาโยกหัวออกไปเขาแซงไปแล้ว เปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าเราจะอยู่เลนขวานะครับเราจะไม่ขยับมาเลนซ้ายนะครับ เพราะว่าแกโยกออกไปแล้ว เบี่ยงออกไปแล้วครึ่งคันนะผมก็เลยไม่ออกเมื่อกี้ผมว่าจะลงให้อยู่นะครับ ก็กำลังจะลงวิภาวดีรังสิตครับทุกคนก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ที่แรกผมว่าจะขึ้น ศรีรัตน์แล้วไปลงปากเกร็ดทีเดียวนะครับเสียค่าทางด่วนอีกประมาณ
แล้วเบี่ยงขวาเข้าสู่
10 บาทหรือ15 บาทนี่แหละทุกคน
ทางยกระดับ
แล้วทีนี้ช่วงทางเบี่ยงเมื่อกี้รถมันติดนะครับ มันขึ้น GPS ขึ้นบวก5 นาทีนะครับผมก็เลยไม่ไป ก็วิ่งวิภาไปตัดเข้า ปากเกร็ดก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็วิ่งปากเกร็ดไปเลยไปเข้าราชพฤกษ์นะครับ วิ่งปากเกร็ดยาวๆไปตัดเข้าราชพฤกษ์นะครับ แต่ทางที่ว่าจะเข้าตรง โกดังปลายทางนะมัน GPS มันจะให้ลอดใต้สะพานนะครับซึ่งตู้ทึบมันลอดไม่ได้นะครับตรงนั้นเราต้องไปกลับรถเรา อีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวดูหน้างานกันอีกทีครับ แต่ว่าสะพานตรงนั้นลอดไม่ได้แน่ๆนะครับผมเคยไปแล้วรอบหนึ่ง น่าจะถึงประมาณบ่าย 3:30พอดีครับทุกคนตอนนี้ก็ 14:46 น.แล้ว ตาม GPS บอกว่าถึงประมาณ 15:26 น.นะครับ อะไรร่วงอ่ะ เหมือนเหล็กเลยเหยียบเมื่อกี้ ตึกเลยอ่ะ โอ้งานเด้งเยอะมากครับวิ่งผ่ากรุงเทพมาเมื่อกี้แต่ไม่รู้ไปโซนฝั่งนู้นจะมีงานกลับหรือเปล่านะครับ คลองพระอุดมหนองค้างพลูออกแล้วครับตัวหนึ่งงาน ก็คลองพระอุดมอยู่แถวลาดหลุมแก้วนะครับ ก็โซนเดียวกันครับ แถวบางคูวัดนะครับประมาณ 10-15 โลครับประมาณเนี้ย ก็โซนนั้นนะงานประมาณ10 กิโลโอกาสได้งานก็สูงนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีรถอยู่โซนนั้นนะครับ มันจะเป็นปทุมธานีเกือบรอบนอกแล้วนะครับ แถวบางคูวัดแถวบางบัวทองบางบัวทองนี่ก็ไม่เท่าไหร่ครับรถเยอะอยู่ แต่แถวคลองพระอุดมแถวลาดหลุมแก้วไปนู่นนะมันจะเป็นปทุมรอบนอกไปแล้ว ซึ่งรถมันจะไม่ค่อยมีผ่านนะครับ ก็ติดไฟแดงกำลังจะเข้าถนนแจ้งวัฒนะนะครับทุกคน ก็มีตำรวจนะครับเนี่ยจาก วิภานะครับเลี้ยวซ้ายเข้าถนนแจ้งวัฒนะ จับ รถ ใหญ่ที่ว่าเลี้ยวเลนขวานะครับแล้วก็ตู้ทึบที่ว่าเลี้ยวซ้ายตรงเลนขวาเขาไม่ให้เลี้ยวทุกคนก็เลี้ยวเลนซ้ายนะครับ แล้วก็รถเหยียบเส้นทึบที่ว่า เบี่ยงออก มาคู่ขนานแล้วจะเข้าเลนหลักนะครับ โดนเรียกหมดนะครับอยู่นี่ พี่ๆท่านใดที่ว่า มาถนนแจ้งวัฒนะก็ถ้ามาถึงถ้าจะออกจากวิภาจะเข้าถนนแจ้งวัฒนะ ก็พยายามเลี้ยวเลนซ้ายนะครับอย่าเลี้ยวเลนขวานะครับ โดนนะครับผมโดนไปแล้วครั้งหนึ่งนะ จำขึ้นใจเลยผม <laughs> ถ้าวันไหนไม่มีก็ดีไปครับวันไหนมีโดนนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมตู้ทึบห้ามเลี้ยวเลนขวานะครับตรงนี้ ถ้าเลี้ยวมาแล้วแล้วก็วิ่งขวามันก็ได้ปกตินะครับแต่ว่าตรงที่เขายืนอยู่ตรงนั้นนะเขาห้ามเลี้ยวนะครับก่อนข้ามทางรถไฟอ่ะ ก็ไม่รู้เหตุผลอะไรเหมือนกันครับ ก็ผู้รู้ ได้ชมคลิปนี้ก็บอกผมหน่อยครับ เอ้า เรียบร้อย1 2 3 4 5 5คันนะทุกคน6 7 7คันนะฝั่งนี้ด้วยอ่ะ โอ้โห ชนกันยังไงเนี่ย7คัน ต่อตูกันอยู่นั่นนะ5คันนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายอีก2คันนะครับ ชนกันยังไงเนี่ย6 7คัน จังหวะรถที่ว่าวิ่งตามตูดมาอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันมีคันหนึ่งเบรกแล้วมันจะเบรกจากนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยออกมาจากเนี่ยนะแต่ว่ามาตัดเข้าตรงเนี้ย แล้วรถ3เลนอ่ะที่มาทางตรงมันต้องเบรกนะครับเนี่ยเห็นไหม ตามจริงอ่ะวิ่งเลยไปนี่ก็มียูเทิร์นนะครับใกล้ๆเอง ก็อย่างว่าทุกคน แต่ละคนมันขับรถไม่เหมือนกันเนาะ มันก็แล้วแต่ ดุลพินิจของคนขับนะครับ เนี่ยใต้สะพานนี้ก็มียูเทิร์น ก็วิ่งอ้อมมาประมาณกิโลหนึ่งมั้ง ไม่เกินนี้นะครับ ที่ชนกันเมื่อกี้น่าจะจังหวะวิ่งต่อตูดกันนะคันหน้าเบรกนะครับ เนี่ย พอคันหน้าเบรกอะระยะห่างเรามันเหลือน้อยยังไงก็เอาไม่อยู่ครับจังหวะรถมันต่อตูดกันมานะ ผมก็เคยชน ผมชนครั้งหนึ่งผมจำเลยตั้งแต่ผมขับรถใหม่ๆอะ วิ่งต่อตูดกันอย่างนี้แหละแต่ว่าแรกๆอะตอนขับรถเป็นแรกๆอะผมขี่ใกล้กว่านี้อีก แล้วคันหน้าเบรกอะเบรกจังหวะเบรกแล้วอยู่เลยนะทุกคนกดแล้วก็อยู่เลยอะ ดีชนไม่แรงนะครับ สะกิดท้ายไปนิดนึง GPS ให้เขาเรียกคลองประปาครับ เข้าไม่ได้ครับเรียกคลองประปา ก็ผมลัดไปลัดมาทุกคนมันว่าออกถนนหมายเลข345ลัดมาทางไอ้วัดสะพานสูงนนทบุรีนะครับ อันนี้4 เมตร 40นะครับสะพานเนี้ย ที่แรกอะผมว่าจะวิ่งออกไปราชพฤกษ์แล้วก็เลี้ยวขวามาทางนี้ แล้ว GPS มันเหมือนมันพาผมลัดมาเพราะว่าแถวเนี้ยผมเคยวิ่ง อยู่ประมาณปีที่แล้วอ่ะทุกคน ช่วงผมวิ่งงานลาล่าหนักๆนะครับ ก็ผมก็ลัดตามซอกตามซอยอะไรประมาณเนี้ย GPS มันก็จำนะครับมันก็เลยพาผมลัดมา เปิดดูที่แรกมันยังไม่มีทางลัดนะทุกคนพอวิ่งมาใกล้มันขึ้นเส้นทางใหม่ให้นะครับ ใกล้กว่าเดิมเป็น5 กิโลอ่ะทุกคน เราไม่ต้องวิ่งอ้อมออกไปราชพฤกษ์นะครับ โอ้ทุกคนเห็นอะไรไหม ฝนจะมาแล้วนู่นนะ มืดตื้อเลย
เมตร ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข 345
ฝนตกทำอะไรไม่ได้ครับนั่งนิ่งๆอย่างเดียวเลยผมบอกเลย รถติดแงกเลยแหละ น่าจะตกแล้วครับแถวรังสิตอ่ะเพราะว่าฝั่งนี้มันมุ่งหน้าไปทางรังสิตนครนายกนะครับขึ้นไป ทางไอ้ตลาด เขาเรียกตลาดอะไรนะ ผมก็ลืมชื่อละ ไม่ใช่ตลาดไทยนะทุกคนอีกตลาดหนึ่งอะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 345 อีก 2 กิโลเมตร
อยู่แถวรังสิตนครนายกนะครับอยู่แถวไอ้แมคโครรังสิต ไทรน้อยสะพานสูงทุกคน มีคนรับไปแล้วเนี่ย ใช่ไหม ไม่ไกลนะครับไทรน้อยก็ประมาณ จากนี้ไปประมาณ20 โลครับเต็มที่ อย่าเพิ่งตกเด้อแต่ว่าตกก็ลงได้อยู่ครับปลายทางตรงนี้เป็นโกดังนะทุกคน ตกมาแรงๆเลยถ้าจะตก ให้งานแบบค้างจอเลย รอเลือกเอาเฉพาะงานไปทางบ้านนะครับ เพราะผมบอกลูกค้าว่าถึงประมาณบ่าย 3:30ไม่ครึ่งอะทุกคน5 นาทีเกินไป5 นาที ก็เที่ยวนี้ค่าทางด่วน50 บาทนะครับ มืดตื้อๆเลย ผมไม่รู้ว่าแบตกล้องผมเหลือเยอะหรือเปล่านะทุกคนถ้าได้งานกลับเดี๋ยว ถ่ายขากลับด้วยครับถ้าแบตกล้องเหลือเยอะนะครับ เพราะแบตไม่ได้ชาร์จนะครับเพราะ 2-3 วันผมจะชาร์จทีนึง ชาร์จทีนึงไม่ใช่ชาร์จทีนึงเอาตกลาวอีกแล้ว ตกไทยตกไทย เทศบาลเมืองบางคูวัด ก็กำลังจะถึงปลายทางแล้วครับทุกคน มีงานออกไปบ้านบึงเมื่อกี้ 1,300 บาทนะครับ เสียดายมากยังไม่ได้ลงงานเลยทุกคน ก็มันเป็นโกดังนะครับอยู่แถวหลังเทศบาลเมืองบางคูวัดนะครับ โทรหาลูกค้าก่อนแป๊บ ขึ้นประวัติการโทรให้ผมไปเนี่ยขึ้นอยู่ครับ ลูกค้าไม่รับโทรศัพท์ครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ว่าผมมาถึงแล้วนะครับ ลงที่เดิมแหละผมคิดว่า พี่ครับผมถึงแล้วแจ้งยอดลูกค้าได้เลยครับ ยังไม่ได้ลงครับพี่กำลังถึงเมื่อกี้ โอเคได้ครับครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ส่งของร้านสมปรารถนาพี่ มาส่งของร้านสมปรารถนาครับ ไปยัง ก็เดี๋ยวไปลงของกันครับทุกคน ช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ จะได้รีบออกนะครับ ก็ลงของเสร็จไปที่เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเขาตั้งสดให้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้หน้าแอปเบิกบริษัทนะครับทำในนามบริษัท ก็ถ่ายรูปเรียบร้อยจะขึ้นขนส่งเสร็จสิ้นนะครับ ก็สไลด์เลยครับ ยืนยัน อันนี้เป็นการให้คะแนนลูกค้านะครับ จะให้ตอนไหนก็ได้นะทุกคนแล้วแต่เรา เพราะว่างานมันจบไปแล้วนะครับ สามารถรับงานอื่นได้เลยนะครับ ก็เหลือ 933 บาทนะครับ ทุกคนงานเนี้ย แคบจังเลย พ้นไหมเนี่ย มันจะพอไหมเนี่ย มันไม่พอดิ ก็ติดเหล็กประตูทุกคน ดีไม่ชนของเขาหัก ไอ้ข้างล่างนะพ้นอยู่แต่ข้างบนไม่พ้นนะครับ เพราะว่าตู้มันเอียงไปอย่างเงี้ยทุกคน ก็เดี๋ยวหางานกลับอีกสักงานหนึ่งนะครับ วันนี้ก็งานประหยัดนะทุกคน 400 บวกมาแล้ว 20 บาท ถ้างานนี้บวกสัก100อะผมจะรับให้อยู่มันวิ่งใกล้ๆนะครับ ผมดูแมปอยู่เมื่อกี้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ